ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เติม ยู ซี ที่ร้าน Richman Shop นะ ใช้เงินน้อยแต่ว่าได้ ยู ซี เยอะ ใครที่อยากเปิด อาร์ พี เนี่ย เติมกับร้าน Richman Shop ใช้เงินไม่เกิน สองร้อย บาท เราก็สามารถเปิด อาร์ พี Level หนึ่งได้ละ วิธีการเติมก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เราแอดไลน์ไปที่ at Richman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับ ใช้แค่เพียง User ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมียจับไม่ได้ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ มีคนลงไหม แต่ว่าตอนโดดลงมาไม่เห็นนะ นี่ไงเสียงเท้าหลังเรา จะไปไหน โอ้โห น็อก เหลือตัวเดียว อยู่ด้านล่างนะ เข้าไปด้านในละ ซ้ำก่อน รีบเคลียร์เลย น่าจะดึงเพื่อนอ่ะ นี่ไง แหมนั่งชิลเลย เรียบร้อย เอา เฮ้ย ยังไง ต่อยเหรอ เอามามามา เออ มา เออ สวย เป็นไง เก่งไหม ผมโกงนะ เพราะว่าเขาโดนยิงไปแล้วอ่ะ มีเสียงปืนนะ น่าจะมาจากตรงป้ายหรือเปล่า ได้ flare gun ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปยิงในวงนะ เช็คป้ายก่อน ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าอ่ะ อืม ไม่เห็นน่ะ นี่ไง รอนะ มีตัวมาชิดเราอ่ะ ทางซ้าย เสียงเท้าแบบนี้น่าจะวิลสันน่ะ ผมว่าเรารอเขาวิ่งลงมาดีกว่า ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ด้านบนแล้วเรายิงไม่น็อกเนี่ย เสียเวลานะ เขาก็จะระวังตัวมากขึ้นด้วยนะครับ ทำให้เราเล่นยากนะ วิลสันอยู่ดาดฟ้าละ ใกล้ละใกล้ละ รอเลย อ้าว ไปลงฝั่งนั้นเฉยเลย ยิงยากอ่ะ หัวแตก ยังน็อกอยู่นะ เฮ้ยซ้าย คนมา ตัวที่วิ่งมาด้านบนน่ะ ผมไม่รู้ว่าหายไปไหนละ คนหรือเปล่าอ่ะ อยู่ๆก็หายไปเลย ลองปาไฟเช็คดูดีกว่า หน้าเราอ่ะ ไม่น่ามีนะ ผมว่าลงด้านล่างดีกว่า เฮ้ย น็อก หน้าเราวิ่งมา อยู่ชิดกำแพงไว้นะครับ รอเขาวิ่งมานะ ดักปาดเลย มาชิดละ นี่ไง สวย เหลือตัวเดียว ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะ เฮ้ย คนหรือเปล่าวะ คนคนคน น็อกซ้ำเลย ซ้ำแล้วไปนะเดี๋ยวเพื่อนเข้ามา มีรถจอดอยู่นะตรงบ้านน่ะ ลองวนโฉบดูผมไม่แน่ใจว่ามีคนหรือเปล่าอ่ะ เสียงปืนตรงจิ๊กซอว์นะ น่าจะตึกสูงอ่ะ เราจอดเล่นตึกขวาดีกว่าตึกซ้ายก็มีคน ขึ้นไปด้านบนรอวิวดูนะ ผมจะหาจังหวะแจมยิงฟรีนะ ถ้าเกิดว่าบวกกันแบบเนี้ย ผมจะไม่เข้าไปชาร์จนะครับ เล่นตึกจิ๊กซอว์เนี่ยผมไม่ชาร์จเลยเพราะว่ามันชาร์จยากนะ ปั๊มน้ำให้เต็มหลอดก่อน ช่วยให้เราวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะ มีเสียงปืนนะครับตรงบ้านน่ะตรงที่เราขับรถมา มีคนแน่เลย นั่นแน่เห็นนะ หัวหัวหัว เออสวย ซ้ำไม่ได้อะ ปล่อยไป เราดูตึกกลางดีกว่าไป มีเสียงเท้านะครับเฮ้ย โอ้โหตกใจหมด ตัวนั้นขึ้นคิวแล้ว น่าจะตัวตรงบ้านหรือเปล่า ไม่มีใครไปดึงเหรอ ไปรอเล่นห้องฝั่งนู้นดีกว่าไป เสียงเท้าในตึกหน้าเราอะ เวลานั่งวิวดูตรงกำแพงเนี่ย เก็บปืนด้วยนะครับ มีรถมา เฮ้ยเอา โดดลงรถน็อกเฉยเลย สงสัยจะรีบนะ ยิงฟรีสปอร์ตเลยอะ เสียงเท้ายังอยู่ในตึกหน้าเรานะ มีตัวมาชิดนะ เสียงเปิดประตู แต่ว่ายังอยู่ด้านนอกนะ เข้ามาละทางขวา เรารอดักตรงบันไดนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาก็ปาดเลย เฮ้ยเราอยู่นี่ เรียบร้อย วงมาแล้วผมว่าเราเข้าวงดีกว่าไป ตี้ที่อยู่ในจิ๊กซอว์เนี่ย ผมไม่ชาร์จนะปล่อยไปเลย รถเราน้ำมันจะหมดนะ ไม่อยากเติมอ่ะ วนดูรถก่อน ในบ้านมีปะ ไม่น่ามี บ้านขวา ไม่มี ตรงบ้านฟ้ามีรถจอดอยู่อ่ะ วนไปเอาดีกว่า นี่ไง ลัมโบดีกว่า ผมว่าตรงจิ๊กซอว์น่าจะออกมาแล้วนะ ลองดู เดี๋ยวนะ เฮ้ย อยู่ตรงนั้นไง วิ่งโล่งๆเลย มา เฮ้ย โห เห็นเฉยอะ น็อกสอง น็อกสามเหลือตัวเดียว อยู่ไหนวะ ไป เฮ้ย นั่นไงเจอละ ไม่เห็นนะ เนินบัง โอ้ยโอ้ยโอ้โห ปั๊มยาก่อน เฮ้ย เรียบร้อยตายเลย เมื่อกี้จังหวะที่ยิงตัวแรกอะ ถ้าเกิดว่าลองสังเกตดีๆจะเห็นนะ ปืนมันจะส่ายไปโดนตัวหลังด้วยอะ มันเป็นเทคนิคนะ ใครอยากทำตามเนี่ยไม่ยากเลย ลองสั่ง MOS BURGER มากินนะ เมื่อเราซื้อเอ่อเบอร์เกอร์เนื้อย่างยากินิกุนะครับ แต่ว่าเป็นเบอร์เกอร์ข้าวนะหนึ่งชิ้น เฟรนช์ฟรายน้ำอัดลมหรือไม่ก็ชาลิปตันนะครับหนึ่งแก้ว ราคาปกติ สองร้อยสามสิบห้า บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สั่งผ่าน Grabfood หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ สั่งผ่าน Line Man หมดเขตวันที่ สอง สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ เหลือสองคนละ อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อย เอ้า อะไรอ่ะ ไม่โดนได้ไงอ่ะ ไม่เอาละ ไม่ชนละ ยิงดีกว่า เรียบร้อยตายเลย นั่นเน่ ขวาเรานอนเนียนเลยอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะอีกแล้ว เหยียบเต็มเต็มโอ้โห ผมว่าต้องจอดอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นละ ขยับไปด้านหน้าดีกว่า นี่ไงเจอละ เรียบร้อย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ